วันนี้มาปั่นน้ำแตงโมกัน เอ้ย เริ่มต้นก็ผิดแหละ บ้าบอ นี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เนี่ย ซื้อมาแพ็คนี้นะ ตู้เย็นให้ นี่ สองกล่องเนี้ย สองกล่องนะ เน้น สามปอนด์ ร้อยเท่าไหร่ ตอนนี้สี่ สี่สามสิบสอง ร้อยสาม ประมาณร้อยสามสิบบาท ซื้อมา ซื้อมาแล้วมันก็ต้องกินใช่ไหม เสร็จแล้วล้างแล้ว แต่จริงผลไม้ที่นี่เขาไม่ต้องล้างก็ได้นะ เพราะเขาล้างมาแล้ว แต่เราก็ตามภาษาเคยนี่เอาตามนี้นะ เสร็จแล้วก็ไอ้นี่ กีวีสีทอง อันนี้คือหลานซื้อมาฝาก ก็ซื้อมาจาก Waitrose Waitrose คือซูเปอร์มาร์เก็ตที่ แพงอ่ะ ของอังกฤษเนาะ แต่มันหวาน อร่อยจริง จริงๆไม่ต้องปั่นก็ได้ แต่เออ กินปั่นหน่อยก็ดี ไปวิ่งกลับมา วันนี้ไปวิ่ง รูทีนนะนะ วิ่งเดิน วิ่งนับได้ทีละร้อยยี่สิบก็เดิน แล้วก็วิ่งนับร้อยยี่สิบก็เดิน เป็นอย่างนี้ละ ไว้หกสิบแล้ว อ่ะ ปั่นนี่ แล้วเราก็จะใส่ลูกหมดพรุนเข้าไปด้วย พรำพรำไม่ใช่พรุน โอ๊ย จะบ้าตาย พูดผิดพูดถูก อย่ารำคาญนะ นี่อร่อยดี ตกแล้วกิน อืม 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 มันยังแข็งอยู่นิดๆ แต่เราเป็นคนชอบกินผลไม้รสนี้ เปรี้ยวๆ ใส่ไปนิดหน่อย ที่เหลือกินสดก็ได้ เสร็จแล้วใส่แตง เอ๊ะ อีกแล้ว จะไปแตงโมแล้ว ส้ม ส้มที่นี่อ่ะ อย่าไปบอกว่าส้มเมืองไทยดีที่สุดอีก คือ โอเค อร่อย ส่วนใหญ่ แต่ที่นี่เขาก็จะมีส้มมาจากสเปนอะไรพวกเนี้ย มันก็ จะอร่อย บางทีก็ไม่อร่อย หมายถึงว่ามันก็จะมีเป็นรุ่นรุ่นอ่ะ รุ่นอร่อย รุ่นไม่อร่อย นี่ขี้เกียจนะ ใส่แม่งงี้เลย อืม นี่ ขออภัยนะ บางทีก็พูดไม่เพราะ ใส่ไปงี้แหละ สตรอเบอรี่ยังเหลือเยอะเลย กินมื้อเย็น ปกติอะ ใส่น้ำเป็นนิดนึงน้ำอุ่นนะไม่ใช่นั่นจริงๆไม่ค่อยอยากจะใส่ เดี๋ยวมันจะข้นไป ใส่ตามความชอบใส่ฮันนี่หน่อยนี่นี่ฮันนี่จากสเปน ไม่ใช่เมืองไทยมีทุกอย่างนะที่นี่เขาก็มีทุกอย่างเอ้ากูจะบ้าตายนี่ จะใส่ทั้งอย่างเงี้ยฝาไม่เปิด อ่ะ อ่ะโอเคใส่ไปนิดนึงโอเค พอละ ปั่น นี่สิบโมงครึ่งละฝรั่งมันควรจะตื่นได้แล้วนะแถวเนี้ยปั่นเสียงดังหน่อย ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาสิบโมงครึ่ง พอละแค่เนี้ยปั่นหยาบหยาบ อ่ะหมุนกล้องให้ดูหน่อยปั่นหยาบหยาบ แค่เนี้ยกินได้ละ อร่อยไหมน่ากิน อ่ะทีนี้ ขั้นตอนกินขั้นตอนกินต้องบอกด้วยเหรอ <laughs> เปล่าก็พูดนั้นมันครบๆอ่ะเขาทำคลิปเขาทำกันอย่างนี้ใช่ไหมนี่มันมันเยอะนี่จะกินแก้วนี้พอกินได้ไม่เยอะนะกระเพาะบางเป็นคนตัวเล็ก แล้วก็ จะเหลือไว้เก็บกินมื้อเที่ยงอีกมื้อเที่ยงกินอนุญาตให้ตัวเองกิน หนักได้นิดนึงแต่ก็ไม่ต้องหนักมากตอนนี้กำลังพยายามดั้มน้ำหนักจากห้าสิบห้า จากเริ่มต้นเลยไปเมืองไทยอะมันห้าสิบแปดตอนนี้ลงมาได้ลงช้ามากพอแก่มันลงช้ามากนะสมัยสาวๆนี่ลงเร็ว เอ่อ ตอนนี้ลงกว่าจะได้มาถึงห้าสิบห้ากว่าๆตอนเช้าหลังจากเข้าห้องน้ำเรียบร้อยช่างนี่นะ ยากมาก แล้วก็ก็เลยตอนนี้ไปวิ่งรูทีนมาอาทิตย์หนึ่งแหละแล้วก็ หน้านี้ผลไม้หน้าร้อนผลไม้เยอะก็ก็จะทาน อ่ะแก้วหนึ่ง อ่า อาจจะช่วยเรื่องริ้วรอยความสวยงามด้วย <laughs> อาจจะมีเนื้อเนื้ออยู่นะดิฉันชอบกินอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบทานเละๆเกิน แต่ว่าถ้าให้ดีก็นั่งปอกไปเลยก็ได้แต่ก็ขี้เกียจหยิบ ทีละชิ้นอีกโอ้ย คนมนุษย์นี่มันเรื่องเยอะจริงๆ อ่ะโอเคพอแล้วนะขั้นตอนต่อไปกินคงไม่ต้องบอก ดื่มดื่มแม่พูดกินพูดทานไม่ถูกดื่ม อ่ะโอเคแค่นี้แหละ